สวัสดีจ้า นี่คือหน้าบ้านพี่รันนะคะ นี่คือประตูหน้าบ้านค่ะ ก่อนที่เราจะเข้ามาในบ้าน ก็จะเจอห้องที่ตรงไปแบบนี้นะคะ เข้าไปห้องโถง เดินเข้ามาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นที่ตู้เก็บรองเท้าของพี่รันนะคะ ตู้เก็บรองเท้าของพี่รันค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ก็มีอยู่สองตู้ติดกัน นี่คือบ้านพี่รันนะคะ นี่ก็เป็นหมวกของสามีค่ะ เยอะมาก หมวกของสามี เห็นไหมคะ อยู่ทางนู่นนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ก็ถ่ายให้ดูภายในบ้านนะคะ ไม่รู้จะไปไหนก็เลยถ่ายให้ดูภายในบ้าน อันนี้ก็คือห้องพี่รันนะคะ ห้องนอนของพี่รัน ก็เคยเห็นนะคะ ก็ไลฟ์สดประจำค่ะ อยู่ในที่นี้ นี่ห้องของพี่รันนะคะ เตียงนอนของพี่รัน พอเราจะมาเราก็เดินเข้ามาเราก็จะเจอห้องโถงค่ะ เราก็จะเจอห้อง เดินเข้าไปเราก็จะเจอห้อง เจอห้อง นี่ก็เป็นห้อง อีกห้องหนึ่งของสามี ห้องแต่งตัวค่ะ ห้องแต่งตัว ห้องเสื้อผ้า ก็เป็นห้อง ก็สามารถไปห้องนอนได้ค่ะ เดี๋ยวจะซื้อเตียงเข้ามาใส่ตรงนี้ ก็เป็นห้องนอนของห้องแต่งตัวค่ะ เป็นห้องแต่งตัว เก็บของ เป็นห้องแต่งตัว แล้วก็กลับมาตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ เห็นไหมเอ่ย ห้องน้ำจะอยู่ในบ้านเลยค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำส่วนตัว ก็จะอยู่ในบ้านเลยนะคะ ก็ถ่ายให้ดูนะคะว่าในบ้านเป็นแบบนี้ เราอยู่กันแบบนี้นะคะ เราอยู่กันแบบนี้ อันนี้ก็เป็นที่ห้องเก็บแต่งตัว ที่ไดร์ผมค่ะ ที่ไดร์ผม สระผม ไดร์ผมค่ะ คงไม่ได้เห็นหน้าพี่รันนะคะ เอ้า เห็นซะหน่อยก็ดี <laughs> โอเค นี่คือโต๊ะ โต๊ะแล้วก็ที่ไดร์ผมค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้า แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ที่เราทำข้าวทานข้าวกัน ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห ยังจัดไม่เรียบร้อยเลยค่ะ ไม่รู้ทำอะไรไว้นะคะ อุตส่าห์จัดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็เป็นอยู่แบบนี้ค่ะ เป็นที่ทำกับข้าว แล้วก็ตั้งของอะไรไป ตั้งไปนะคะ ก็เป็นที่วางแบบนี้นะคะ ก็อ่างล้าง สามีทานข้าวเพิ่งยังไม่ทานอันนี้เสร็จเลยแล้วกลับมาก็ตรงที่พี่รัน ตรงที่พี่รัน เห็นไหมคะ ตรงไปก็เป็นทางไปทางออกทางประตู ตรงไปก็ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็พี่รันก็บางครั้งก็นั่งทานข้าวตรงนี้ค่ะ ไลฟ์สดตรงนี้มั่ง ตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกค่ะ อันนี้ก็นั่งทำงานเป็นโควิด ติดโควิด นี่อีกห้องก็เป็นห้องพระค่ะ ห้องพระ เป็นห้องพระนะคะ เป็นห้องพระ เป็นห้องพระ แล้วก็ที่สามีนอนอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องสามีค่ะ ก็ชีวิตก็อยู่ ก็อยากถ่ายให้ดูนะคะ พี่รันก็ นี่ห้องพระค่ะ ห้องพระ ก็เปลี่ยนน้ำทุกครั้งค่ะ ก็ถ่ายให้ดู ให้ลงคลิปไปนะคะ นี่คือพ่อสามีค่ะ เขาเสียชีวิตแล้วค่ะ ก็เหลือแต่แม่ ก็บ้านพี่รันมีอยู่สามห้องนอนนะคะ สามห้องนอน หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องรับแขกค่ะ สามห้องนอน หนึ่งห้องรับแขก ก็จะมีตู้โต๊ะ ก็ปกติธรรมดานะคะ บ้านก็รู้สึกที่นี่ก็ซื้ออยู่ประมาณ 4,000 กว่าใบก็ตก 10 ล้านนะ 10 ล้าน ญี่ปุ่นนี่บ้านแพงมาก นี่ก็โต๊ะก็ตามปกติค่ะ รู้สึกก็มาก็โอเค ก็เดินออกมาก็ออกไปเลย เข้ามาห้องพี่รัน พี่ว่าห้องพี่รันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้ก็ทางออก ทางออกนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปซะหน่อย โอเคค่ะ ก็เราก็ถ่ายทำ พี่รันก็ห้องพี่รันก็ไม่ค่อยได้เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็ปกตินะคะ ในห้องพี่รันนะคะ ตรงไปก็เป็นห้องโถงค่ะ เข้าไป โอเคค่ะ แล้วไงเจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพี่รันจะลงคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ